มีข่าวลือมาสักพักในเรื่องคู่รักเสียงดีถึงคราวเลิกกันทำเอาชาวเน็ตหลายคนคาดเดากันไปต่างๆ นานาว่างวดนี้หวยออกที่ใครซึ่งก็มีหลายฝ่ายจับตาความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มกวาง เอ บี Normal กับสาวน้ำหวานซาซ่าแต่ทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธพร้อมอวดภาพหวานสยบข่าวลือไปหนึ่งกลุ่มโดยล่าสุดน้ำหวานซาซ่าได้ออกมายอมรับผ่านอินตาแกรมว่าเธอกับสามีหนุ่มตัดสินใจลดสถานะความสัมพันธ์ลงแล้วโดยระบุว่าหวานกับพี่วางตัดสินใจร่วมกันที่จะลดระดับความสัมพันธ์เราลงเหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอดเวลาที่เราคบกันขอบคุณค่ะซึ่งงานนี้ทางด้านคุณแม่สุดสตรองอย่างแอฟ ทักษอรโผล่กลางไอจีน้ำหวานซาซ่าเตียงหักสามีกวาง เอ บี Normal โดยแอฟ ทักษอรได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะพร้อมอีโมจิรูปหัวใจสีแดงทั้งนี้ได้มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเข้ามาส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่เป็นจำนวนมากขณะที่ในอินสตาแกรมของหนุ่มกวางยังไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดมีข่าวลือมาสักพักในเรื่องคู่รักเสียงดีถึงคราวเลิกกันทำเอาชาวเน็ตหลายคนคาดเดากันไปต่างๆ นานาว่างวดนี้หวยออกที่ใครซึ่งก็มีหลายฝ่ายจับตาความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มกวาง เอ บี Normal กับสาวน้ำหวานซาซ่าแต่ทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธพร้อมอวดภาพหวานสยบข่าวลือไปหนึ่งกลุ่มโดยล่าสุดน้ำหวานซาซ่าได้ออกมายอมรับผ่านอินตาแกรมว่าเธอกับสามีหนุ่มตัดสินใจลดสถานะความสัมพันธ์ลงแล้วโดยระบุว่าหวานกับพี่วางตัดสินใจร่วมกันที่จะลดระดับความสัมพันธ์เราลงเหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอดเวลาที่เราคบกันขอบคุณค่ะซึ่งงานนี้ทางด้านคุณแม่สุดสตรองอย่างแอฟ ทักษอรโผล่กลางไอจีน้ำหวานซาซ่าเตียงหักสามีกวาง เอ บี Normal โดยแอฟ ทักษอรได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะพร้อมอีโมจิรูปหัวใจสีแดงทั้งนี้ได้มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเข้ามาส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่เป็นจำนวนมากขณะที่ในอินสตาแกรมของหนุ่มกวางยังไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใด